โอเคโอเคทำแบบนี้แหละนี่แหละ
บ่อิ่มเอาหมอเอาหมอน้ำหมอเนี่ย
เอออยากกินก๋วยเตี๋ยวผัด
ปัน
หิวข้าวอยากกินนม
ทุกคน
เออเนี่ยเมื่อวานนี้ก็กิน
แล้วหลับอ่ะ
ไหวสโลโบกไป
โอ้
เฮ้ย
ยังหาจะเห็นหมอมับนั่นเหรอวะ
จื้อเอ็มบัจีปะเออซื้อนมมาฟ้า
อืมอืมนี่ก็
โอ้โหขาอ้วนแจ๊ะ
วางซะ
หาบางเลยอ่ะเอามือหยิบเอา
เนอ
หอมเร็วๆเลย
ตาย
มึงไม่ได้มาขอกะเพรามึง
มหันตุบาจารย์
เออ
อืม
เอาเอาลงมาจะจะถึงอยู่แล้วตกตุ๊บลงมา
ยังหูมาให้ฟังนะ
อยากเขากล่องอีกก็หวานแห้งก็ว่าคาถาน่ะ
ตายไปแล้วซ้ำอีกรอบ
แข็งแล้ว
ว่าแห้งก็
เฮ็ดเบียร์ก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสัมมาสัมพุทธังกิตังกิตังนะภะโวตาโตติหิระเมตาเมตาทันตาปิจิติตาปริปนันตุสาธุสักเขกาเมโอเวจันติลิเขโมเวติเประเทจกาเมตบุวนะกะเตเกติมาตยังตุเวนาบิทันตานิกิยังมโยตินังสาธุเมสุนันตุธรรมตุธรรมตา สักขะเรทังนิมัสสะนินาวตังโลกัสสะทุสะวะสังเวสวนันสะกะอุตังจตุรวะอุทนังอิริสะภาวนะสเปภะพยาติพุทธเมพุทธังเมตุติเกยทิวนาปิปัจจุปติปิสุภะโตโนภเวสวโนวรนังสุขังอนังสุกโตโนสุขพุทธาตยะสีโรเมปะเทนตะหเตสวะเทสมโยจันโทเทสารธรรมเทวดา ตุยภาอินโทจักทาติวัสวัตติหติโยจะเตปัฏฐารายะเตเตเตโชนโทสัมภมาสิทธิเมทิอินตาจนาติตังสิทธิพรหมาจนาติตังสิทธิอินสวนสิสิทธิสิทธิเมนานิยานิโหตังสมากานิภุมานิเขตังมุจนะติตานิตุตุนิสมากตานิภุมานิเขตังนะพุทธังนมัตตัมมังนมัตตามะตุตุยานิตุปติมิสมากตานิภุมานิกะเฮตยังทุนปิตัง ทีนั้นบ่ให้ไปให้ยะ
เออ
เอาคุยรถน้ำมนต์ให้เลย
อีเหล็กไปไหน
บัดตามจะส่งไปนี่โอ้จะดีเลย
ก็ได้
มันปิ่งก่อน
ไม่มีเล็กนี่อันนี้ใช่ไหม
โอ้ครูบาอาจารย์เบากันให้เยินโอ้มันมันอ่ะมันหอมมันหายเนอะคือมันที่ที่ที่เจ้ากำเกิดอยู่ผู้เจ้ากำใหญ่ผู้หมดผู้รุ่นผู้เฒ่าตัวมาห้าวโอ้ครูบากูกายเลยที่นะเอา
อันนี้กูเลยไหมนะ
กูแล้วก็กินก็ที่ไหนไอ้ทุ
เรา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 เตือนประหยัดดิฮะจีนี่บอกซะหูเรื่อง
มันเหอเหอแกนางไหนจึงหยาดได้
ถ้าถ้านั่งบ่ไหลบ่ต้องยาดไหมนะ
บ่นางบ่ต่อเหอชัวแกเป็นนางไหนเดียวอีต้องหยาดได้
นี่ ท่านก่อนยกประหยัดไหมนะ
อีนี่หยาดเอเลยฮะแกนางไหนป้าอะไรนะ
เดี๋ยวหลังสิแก้ววะ
ไว้กูดิต้องมีตะไก่ไก่กันมากินเพื่อหยาดแล้วก็ไหสุมากิน
เออ ประตูของล่างเห็นไหมนะ
เคยไอ้อูไอ้จินไอ้อูเถานะ
เออเออเออเอาเอา
บ่กิน
ถ้าตื่นนางไหลนี่
เออหาตื่นนางไหลเลย
เออ
เอาก็มีเหล่าขวดหนึ่ง
เหล่าขวดหนึ่งไก่ตัว
สตางค์หกสลึงเนาะ
ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่โตหนึ่งเพื่อตะกันเคสเต้าตะไก่กันเมื่อกี้เนาะไหสุเตาตะเหล่าขึ้นคูเสาไว้เสา
ถ้า ถ้าถ้าเจอว่าบ้านมันหนังบ่ไหลนี่ของมัน
เออ
เจอน้ำมันไปก็แล้วกันไปเลย
ก็แล้วก็แล้วก็มันบ่หอมหานางนี่แล้วมันต้องเอเจน
เออเออเอา
เออ เอาไป
โอเค
ไหลนี้มันไปไหลนะ